อื้อหือมีของดีของเด็ดของหนุกสักขนาดนี้ก็ต้องอวดกันหน่อย ตรงนี้วิวดี อี พี นี้มาพร้อมซีรีส์สี่เรื่องสี่รสสดอร่อยทุกเรื่อง กับสี่เรื่องมาใหม่เอาใจทุกแนว รักนะเลยไม่อยากให้พลาด เริ่มที่ LovelyRunner ข้ามเวลามา save เมน ซีรีส์ที่มาแรงที่สุด ติดอันดับหนึ่งซีรีส์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในเดือนที่ผ่านมาจากโพลหลายสำนัก เรื่องราวของสาวน้อยวีลแชร์อิมซนเธอมีนักร้องสุดเท่อย่างรยูซอนแจเป็นเมน แต่แล้วอยู่ๆซอนแจก็จากโลกนี้ไปจากอุบัติเหตุ เรื่องมันสนุกตรงที่เธอสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันได้ เพื่อให้เมนของเธอมีชีวิตอยู่ต่อไป บอกเลยว่าเคมีคู่นี้ดีมากๆ น่ารักสุดๆ ดูไปยิ้มไป สนุกและน่าติดตามทุกตอนเลย เพราะไทม์ไลน์เรื่องนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา มันเลยยากเกินจะคาดเดาอ่ะ พากย์ไทยมาแล้วด้วยนะ ย้ำเลยว่าห้ามพลาด มาต่อกันที่ Viu Original The Midnight Romance in Hagwon ชั่วโมงรักนอกตำรา ฉีกกฎแนวซีรีส์ไปเลย เพราะมันได้วายของการดูหนัง art feel good มาก ๆ ว่าด้วยเรื่องของระบบการศึกษาสุดโหดในเกาหลีใต้ และรักต่างวัยของติวเตอร์สาวกับลูกศิษย์คนโปรด ที่ลงเอยมาสอนในโรงเรียนเดียวกัน ของมันดี เพราะมีนางเอกมากฝีมืออย่างจองรุยอวอน มารับบทซอฮเยจิน ครูสาวชื่อดัง และวีฮาจุน รับบทอีจุนโฮ ลูกศิษย์ที่มีรักแรกเป็นครูของตัวเอง โอ้โห ยิ้มหวานซะขนาดเนี้ย ตกครูตกนักเรียนได้ทั้งโรงเรียนเลยอะใครชอบซีรีส์แนวไม่วูบวาบ ดูแล้ว feel good feel good พร้อมได้แง่มุมของชีวิต รับประกันเลยว่าจะชอบเรื่องนี้มากๆแน่เลย
인생의 스승이라는 건 무지 끓어오르는 무언가거든요.
Bittersweet Hell วิมานขุมนรก ลึกลับ เลือดสาด แบบคาดไม่ถึง กับประโยคเด็ด คุณแน่ใจหรือว่า คุณรู้เรื่องทุกอย่างของคนในครอบครัวตัวเองดี
서로 꼭 다 알아야지만 가족일까요?
ซีรีส์ดราม่าระทึกขวัญที่น่าติดตามสุดๆ โนยองวอน จิตแพทย์ชื่อดังที่มีชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่กลับไม่ลงรอยกับแม่สามี ฮงซาคัง ฉากหน้าอันงดงามกลับไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดไปร่วมค้นหาความจริง เบื้องหลังคำโกหกของคนรอบข้าง ใครที่ชักใยควบคุมบงการครอบครัวของเธอ กำพาราดูไปเลยจ้า ถ้าชอบแนวมืดมนลึกลับแล้วก็ รับรองเรื่องนี้จะทำให้คุณนั่งไม่ติดเลยทีเดียว ปิดท้ายที่ซีรีส์เบาสมอง High School Return of the Gangster นักเลงซ่าท้าวัยเรียน เมื่อนักเลงรุ่นใหญ่ต้องย้ายมาอยู่ในร่างของนักเรียน high school ว่าด้วยเรื่องของการบูลลี่ ใช้ความรุนแรงในโรงเรียน จนทำให้ซงอีฮอนคิดสั้น แต่คิมดึกพันมาเฟียใจดีเข้ามาช่วยชีวิตเอาไว้ การย้ายร่างเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตวัยรุ่น ที่มีชะตากรรมที่แสนจะเฮงซวย จึงได้เริ่มขึ้น
나 칠성파 number two 김득팔.
จากเหยื่อก็เลยกลายเป็นผู้ล่า เรื่องนี้ได้พระเอกดาวรุ่งอย่างยุนชานยอง มาประกบดารารุ่นเก่าอย่างอีซอจิน และยังมีไอดอลนักแสดงอย่างบงแจฮยอนด้วย กระชับฉิบฉับ แปด อี พี ถ้วนเลยครับ บอกแล้วว่าสี่เรื่องสี่รส สนุกแบบไม่ซ้ำฉ่ำๆไปเลยจ้า ตรงนี้วิวดี อี พี หน้าจะกลับมาชวนดูอะไร คลิกติดตามที่วิวเอาไว้จะได้ไม่พลาดของดี แล้วเจอกัน สวัสดีครับ